สวัสดีตอนเช้าครับ ออกมาหาผึ้งเหมือนเดิมครับบังเอิญมาเจอมิ้ม อยู่ในเนี่ยครับหนึ่งรัง ผึ้งยังไม่เจอ เนี่ยครับเอ้าบัง <laughs> หนึ่งครับมิ้มอยู่นั่นเลยครับหนึ่งรังครับ สวยๆแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยครับไป เดี๋ยวสโลว์ครับสักครู่ครับ เดี๋ยวจุดควันเป่าใส่กันครับ ยุงเยอะครับยุงลายเพียบเลยครับช่วงนี้ ท่านใดสนใจน้ำผึ้งน้ำมิ้มก็เดี๋ยวโทรติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเป่าควันใส่กันครับ ก็ยากสักหน่อย ยุงเยอะครับยุงลายเพียบ ต้องระมัดระวัง โอ้ไฟติดไฟลุก มีแต่ยุงลายครับหน้านี้เยอะ จะยากสักหน่อยครับมันอยู่ในใน สักครู่อาจจะช้าๆสักหน่อย โอ้ โอ้น้ำหวานเป็นไงบ้างไม่รู้ ช่วงนี้ไม่รู้น้ำหวานมิ้มจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงหน้าฝน น้ำหวานผึ้งใช้ได้อยู่แต่มิ้มไม่รู้จะเป็นยังไง โอ้ น้ำหวานน่าจะดีอยู่ ไฟลุก ติดนู่นติดนี่ อู้อยู่กิ่งใหญ่ครับน้องครับ ตัดยาก ไอ้นี่กิ่งใหญ่ตัดยาก น้ำหวานใช้ได้เลยพี่น้องเอ๊ะ น้ำหวานพอได้อยู่ครับนี่ครับพี่น้องครับ น้ำหวานสวยอยู่ครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยมีน้ำหวาน ไปเดี๋ยวไปเลาะหาดูกันเรื่อยๆครับหาดูผึ้งดูอะไรไปเรื่อยครับ เจอผึ้งก็เอาเจอมิ้มก็เอาครับไปครับ จากมิ้มเมื่อตะกี้ครับมาเจอผึ้ง เนี่ยครับผึ้งรังที่สองเอ่อรังแรกครับจากที่ตีมิ้ม ทรงนี้ยังอ่อนอยู่ครับต้องปล่อยไว้ก่อน ใหญ่อยู่ครับอยู่กับต้นสักครับนี่ครับ เสียดายครับ เจอเจอทั้งทีก็เจอผึ้งอ่อน เกาะอยู่กับต้นสักต้นนี้เลยครับ เป็นป่าสักเลาะชาย คันแดนคันไร่เขาครับ รังใหญ่พอสมควรอยู่ครับ เนี่ยครับ ประมาณสิบวันครับมาดูกันอีกทีนึงว่าจะยังอยู่หรือเปล่า แต่กลัวจะไม่อยู่ครับมีร่องรอย การเข้ามาดูแล้วนี่ครับรอย รอยตีนคนเพียบเลยครับรอยสงสัยเนี่ยเนี่ยรอยมายืนดูช่วงเนี้ย สงสัยจะชะเง้อดูช่วงนี้ครับ แต่น้ำหวานนะมีแล้วละแต่ไม่เอาดีกว่าครับปล่อยไว้ให้มันมีรังครับ นี่ครับ ไปเดี๋ยวกลับรถกันไปหาที่ใหม่กันเรื่อยๆครับ เผื่อจะเจอฟุกๆสวยๆอีก ไปครับไปที่ใหม่กันต่อครับ โอ้โหมาเจอรังที่สองใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย เสียท่าเลย ใหม่อีกแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆครับ เนี่ยครับอ่อนเหมือนเดิมครับ ว้ายเสียดายจังครับมีตะลังผึ้งอ่อนวันนี้ แม่ สองลังแล้วเจอแต่อ่อนๆอ้ายเสียท่าเลย แม่เป็นลังหน่อยก็ไม่ได้พี่น้องเลย เนี่ยครับเกาะตะงิ้วหนะเกาะตะงิ้วหนามต่ำๆครับ เสียดายครับอ่อนไปครับ ไปเดี๋ยวปล่อยไว้สัก สิบกว่าวันเนี่ยพร้อมรังนู้นครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ครับ ไปครับ เดี๋ยวหากันไปเรื่อยๆเผื่อจะเจออีกครับ สามตัวมาเจอรังที่สองรังที่สามอีกรังครับ อ่อนอีกซะละมั้งท่านผู้ชม โอ้ยอ่อนอีกแล้วล่ะครับ นั่นนะครับซุ่มอยู่ในเนี้ยครับ เนี่ยเลยครับ สงสัยจะอ่อนอีกแล้วล่ะ เออเสียดายเสียดาย โอ้โหตัวประยิบประยับ เนี่ยครับ รังที่สาม สงสัยอ่อนแล้วท่านผู้ชม ปล่อยไว้เอาพร้อมกันครับสักสิบวันมาดูครับ จะเหลือหรือไม่ เดี๋ยวก็รู้ครับ ไปครับเดี๋ยวปล่อยไว้ดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ครับอีกสัก อาทิตย์หนึ่งครับเจ็ดวัน เจ็ดวันนี่น่าจะมีมั่งแล้วละครับ อันนี้ก็เริ่มใส่น้ำหวานแล้วก็เริ่มใส่ยะใส่ ใส่ลังหยอดตัวอ่อนครับ ไปถอยกันดีกว่าครับไปใหม่เรื่อยๆครับ หลังที่สี่ครับ บนต้นงิ้วหนามเลย เป็นรังแล้วครับแต่ รังเล็กครับขึ้นยาก มันจะย้อนแสงครับเนี่ยครับต้นงิ้วหนามต้นนี้เลยครับ ขึ้นไปนู่นครับ ย้อนแสงสักหน่อยครับจะดูยากครับ เอ้ยเซ็งเลย อยู่แต่ละรัง รังเนี้ยได้แล้วนะครับ เสมอรังอ่อนกับน้ำหวาน แต่ มันขึ้นเอายากครับ เครือคุมต้นงิ้วเลย ทางนี้มีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตามต้นสักอย่างนี้ก็ไม่เกาะซะด้วย ไปเกาะโอ้โห <laughs> หมดท่าเลยอย่างนี้ แห้วอีกแล้วรังนี้ รังที่สี่ โอ้ตาย ตาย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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมดูอีกทีนึง ไม่มีตัวบินเข้าบินออก โอ้ยเสียท่าเลย เดี๋ยวผมจะให้ดู อีกมุมนึงสวยๆดูแถวนี้ก่อนมีหรือเปล่า เมื่อปีที่แล้วอยู่ต้นเนี้ยครับต้นงิ้วต้นเนี้ยครับ ผมขึ้นปีนตี แทบแย่กว่าจะได้ มาปีนี้เอาอีกแล้ว ย้ายมาอยู่ต้นนี้ เซ็งเลย เนี่ยครับ ไม่ไหวครับ ปล่อยไว้ดีกว่าครับ เอาไว้ให้รอเป็นเต็มที่เดี๋ยวรอเก็บมาเก็บพร้อมกันดีกว่าครับไม่คุ้มครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย เจอแต่ละรัง ทั้งอ่อนทั้งอยู่ยังไงไม่รู้ เนี่ยครับงิ้วหนามตอนเนี้ย ขึ้นยากอยู่ แต่ถ้ารังใหญ่หรือเป็นรัง และแต่ถ้ารังใหญ่ๆแล้วมีรังมีอะไรดีๆก็ พอขึ้นได้อยู่ครับ ขึ้นไปเนี่ยเลยครับเดี๋ยวตอกทอยขึ้นตามอย่างเงี้ยครับ เอามีดฟันๆ พวกเถาไม้ออกก็ใช้ได้แล้วไปเดี๋ยวไปต่อกันเรื่อยๆดีกว่า อ่อนใจเลย สักตัวนู้นหน้าเกาะแล้วไม่เกาะครับกิ่งนี่ให้บานสะพังหมด ไป เหี่ยวซะมั้ง <laughs> วันนี้ ไปหากันเรื่อยๆครับไปครับ ย้ายมาอีกจุดหนึ่งครับ จากที่เจอสี่รัง ยังไม่เจออีกเลยครับเห็นพอ พอดีเอารถมาจอดแถวๆเลาะบ่อลูกรังครับมองเห็นรังนกกระจาบเพียบเลยครับ นึกว่าจะมีผึ้งบ้าง นี่ครับรังนกกระจาบสวยๆเลยครับ ไม่มีผึ้งเกาะครับ ขอนก็น่าเกาะอยู่ มีกี่รังเนี่ยเยอะเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามรังยี่สิบสี่รังครับ ยี่สิบห้ารัง พร้อมกับแตนหนึ่งรังครับเป็นยี่สิบหก <laughs> เนี่ยครับแตน พวกนี้ จะมักอาศัยอยู่ด้วยกันครับทั้ง <coughs> ทั้งผึ้งทั้งแตนทั้งมิ้ม นี่ก็แตนครับเนี่ยตรงนี้ครับ ตรงไหนมีรังนกก็มักจะมีของสิ่งแบบนี้ครับ ไม่ผึ้งก็แตนไม่แตนก็มิ้มครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วก็ผึ้งเกาะแน่นอนครับ จะเกาะตามคอนอย่างนี้ครับข้างบนก็จะเป็นเป็นรังนกอย่างเงี้ยครับ ไปครับสรุปแล้ววันนี้ไม่ได้ตีไม่ได้ตีผึ้งครับ เจอแต่ผึ้งอ่อนสี่รังครับ บ่ายมากแล้วฝนก็เริ่มมาแล้วครับครึ้มๆฟ้าหลัวๆยังไงไม่รู้อากาศก็ร้อนอบอ้าว เดี๋ยววันนี้ก็ต้อง ถอยหลังกลับบ้านกันก่อนครับวันนี้ไม่ได้ตีผึ้งครับเจอแต่ไม่ได้ตีครับเป็นผึ้งอ่อนทั้งหมดครับสี่รัง แล้วก็ได้ได้มิ้มรังนึงครับ ได้มิ้มรังนึง <laughs> ไม่เสียเที่ยวครับได้มิ้มรังนึงแล้วก็เจอผึ้งสี่รังไปครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ